สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผม ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ Official เหมือนเดิมเหมือนเคย สวัสดียามเช้าทุกๆคนนะครับผม ได้ไปส่ง ลูก ไปโรงเรียนเรียบร้อย ก็ออกมา คือเก่า อาจจะเดาทางผมได้นะครับผมเช้าๆอย่างนี้ ที่เดิมที่เคย อากาศแปรเปลี่ยนนะครับแปรเปลี่ยน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม หนาวก็ หาเสื้อผ้าอุ่นๆมาใส่กันครับผม สำหรับผู้ใช้แรงงานตื่นแต่เช้าก็ ขอให้ทุกท่านเดินทางไปทำงานโดย สวัสดิภาพนะครับผม สำหรับผมก็ ไปหากาแฟกินก่อนครับกับข้าว แล้วค่อยลุยกัน เมื่อวานเข้าประมาณสี่ทุ่มกว่าๆ ตีละห้าทุ่มครับผมเมื่อวาน พอได้นิดหน่อยครับผม วันนี้ต้องมาไล่ครับผม ใกล้วันแล้วครับผม ใกล้วันอะไรตี ใกล้วันส่งงวดรถ หาหัวปั่นเลยครับผม เช้าๆบรรยากาศ ที่กรุงเทพนะครับผมตอนนี้ ยี่สิบหกองศา หนาวไหมอยู่จังหวัดอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับว่ากี่องศานะครับผมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับผม สำหรับกรุงเทพก็เย็นๆ เย็นๆเย็นๆ เช้ามาก็ต้องนี่ก่อนครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ข้าวเช้าสำคัญที่สุดครับผม ข้าวเช้าสำคัญที่สุด นี่ นู่น ร้านข้าวร้านกาแฟ ของผม อ่า ท่านใดดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ท่านใดที่เข้ารับชมแล้วขอให้สุขท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยดูแลเรื่องสุขภาพกันด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะทำการไปลงซื้ออาหารก่อนครับผม สวัสดีครับ